กองกำลังผาเมืองนะครับมีการเปิดศึกปะทะกับแก๊งคาราวานขนยาเสพติดงานนี้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยหมดแต่คนขนยาตายรวดสามศพดูวินาทีเหตุการณ์ตอนปะทะกันหน่อยนะครับ ครับนี่คือทหารพรานสามสองศูนย์เจ็ดนะครับปะทะขบวนคาราวานขนยาเสพติดโดยทางด้านของผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามพันเอกไพรัตน์ศรีชัยวาน แล้วก็ทางกำลังนะครับขึ้นไปเปิดฉากปะทะกันที่บ้านหลาอายตำบลแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้เกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งเนื่องจากว่าไปเจอทีมคาราวานขนยาประมาณสัก ห้าถึงแปด คนหลังจากนั้นก็เป็นไปตามคาดเมื่อจะขอเรียกตรวจค้นไม่ยอมนะฮะภาพที่เห็นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นชุดทางด้านของทหารตอนที่เปิดฉากปะทะกันเนี่ยคือเขาก็เหมือนกับบันทึกเสียงเอาไว้เท่าที่นับกระสุนได้เนี่ยคือยิงไปประมาณสามสิบกว่านัดแต่ในความเป็นจริงแล้วยิงร้อยกว่านัดนะครับสุดท้ายภาพทางซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นตายสามศพนะฮะแล้วก็ไปยึดเป้เนี่ยนะครับมาหกใบยาบ้าทั้งหมดหกแสนเม็ดนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพลตรีประภัสร์ พบสุวรรณบอกว่านี่เป็นหนึ่งในปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดของกำลังผาเมืองซึ่งสั่งให้มีการเข้มงวดกวาดล้างยาในรอบห้าเดือนที่ผ่านมาวันนี้ที่ปะทะกันตอนเช้าจริงๆแล้วถ้านับในรอบปีนี้ปะทะกันมาเบ็ดเสร็จยี่สิบสองครั้งแล้วตายไปหมดยี่สิบเจ็ดคนนะฮะแต่สำหรับวันนี้ก็คือสามศพด้วยกันมีเสียงของพลตรีประภัสร์ไหนลองฟังเสียงท่านดูหน่อยฮะ
ห่างจากแนวชายแดนประมาณสองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตรอยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเมื่อเช้านี้นะครับ กลุ่มขบวนการนะครับได้นะครับ แบกยาเส้นทางในภูมิประเทศครับ เพื่อจะลงไปสู่ถนนดำข้างล่างนะครับก็มาถึงตรงจุดที่เราเฝ้าตรวจอยู่นะครับ เราเห็นเราก็แจ้งให้เขาหยุดนะครับเพื่อทำการตรวจค้นนะครับ เขา ยิงปืนใส่เราเลยนะครับช่วยกันยิงปืนใส่เราฉะนั้นจึงเกิดการปะทะกันนานประมาณ สิบนาทีนะครับ หลังจากเสียงปืนสงบ
ละครับคุณผู้ชมครับไหนดูภาพตอนเข้าไปเคลียร์ศพหน่อยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยหลังจากที่มีการเปิดฉากปะทะกันภาพตอนที่เข้าไปตรวจยาเสพติดครับคุณผู้ชมฮะตรงบริเวณจุดเกิดเหตุโดยเบื้องต้นเนี่ยมีบางส่วนเนี่ยนะครับเพราะคาดการณ์ว่าน่าจะมาสักแปดคนเข้าใจว่าน่าจะหนีไปได้ประมาณห้ารายเนี่ยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบจุดบริเวณนี้มันค่อนข้างที่จะมืดอย่างที่บอกว่ามูลค่ายาเสพติดที่มีการยึดมาทั้งปีเห็นบอกมูลค่ากว่า เก้าพัน ล้านนะฮะแล้วถ้าล็อตนี้หลุดออกมาได้คุณผู้ชมครับ หกแสนเม็ดตีเป็นเงินแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงคือหลายล้านบาทและยิ่งช่วงนี้ยาบ้าถูกด้วยนะฮะถ้าหลุดเข้ามาได้ก็เกลื่อนเมืองเลยทีเดียว นี่ฮะจุดจบพวกขนยาสามศพ